ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว ไม่หลุดแล้ว จะหลุดอะไรกันบ่อยๆ มันหลุดกันบ่อยๆไหวอ่ะ กระป๋อมBigB น่าเป็นหนึ่งก็เนี่ยคลองลอกเก่านะอันนี้ ไปเช้าคลองลอกใหม่ ตกบ่ายเป็นคลองลอกเก่าไปแล้ว BigB ถ้าเป็นหนึ่ง แดดอุ่นๆ ของหน้าหนาว เยี่ยมเลยฮะ BigB นะเป็นหนึ่ง ช่อนใหญ่ไซโลอีกแล้วครับท่าน โอ้โหอ้วนมากเลยออกมาดูแบบนี้ ไม่มีพลาดนะฮะ โอ้โห ไอ้ยา ไอ้ยาอ้วนหัวหลิมเลย ช่อนใหญ่ ไซส์เป็นโล โอ้โหย้อนแดด นี่ครับ ช่อนของลอกเก่า โอเคเลยฮะ หมายอย่างนี้ ช่อนไซส์ใหญ่ๆโอ้โหย้อนแดดมองอะไรไม่เห็นแล้วโอเคแต่ก็ถือว่า กบยาง กระป๋อมBigB น่าเป็นหนึ่งเยี่ยมเลยครับ มีการลูกปลาเรียกเด็กแล้ว อยากกัดเบ็ดเด็กกันเลย เอาอีกเอาอีกอะไรไม่รู้ โอ้โห อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ โอ้ยพูดตื่นเลย
โอ้โหกัดเด็กตื่นเลยอ่ะ มาทียิบเลย
กี่ตัวแล้ว
ปลากัดเด็กตื่นเลยฮะ เอาหลุดเลย นี่ เป็นกระป๋อม BigB นะเป็นหนึ่งเนี่ยฮะ กัดซะเด็กตื่นเลย ก็เป็นปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ปลาช่อนคลองลอกเก่าฮะอันนี้คลองลอกเก่าแล้ว กับเหยื่อกระป๋อม BigB ของนะเป็นหนึ่งโอ้โหแดดอุ่นๆ ก็โอเคแล้วฮะกระป๋อม BigB นับเป็นหนึ่งเยี่ยมเลยครับ โอ้โหใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว พันปลาอีกแล้วสาย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
อุ้ย ติดประดิ
โอ้โหใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว พันปลาอีกแล้วสาย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
อุ้ย ติดประดิ
เย็ดเป็ดเดี๋ยวก็ทำ ช้อนอย่างเท่
ก็มันติดเลย ทำไมตอนตีมันไม่กัดอ่ะ เลือกกินสี
ปลามันกลัวเด็ก
จิบอีกแล้ว จิบตัว มันเรียกกิน
มันไม่ได้เรียกกินนะ
ยังมา
ตัวเด็ก อ๋อ พันอะไรขนาดนี้ ไปแล้ว มันหนึ่ง มัด ไซโลอีกแล้วจ้า กระป๋อมบิ๊กบีนะเป็นหนึ่งโอ้โห เต็มปาก เต็มปาก เบ็ดโพทะลุขนาดนี้ ไม่มีรอดฮะบิ๊กบีของนั้นเป็นหนึ่งโอ้โหกัดแล้วตัวเบ็ดทะลุ บอกได้คำเดียวว่า เสด็จ ของลอกเก่ามันแน่
อืม
ไป
โตไหม โตดิ
โอ้ย
จบเลย
ชะโดไปนะฮะ
ไอ้เหี้ยเปียกเลย
เป็นชะโดไปนะฮะ
เปียกเลย ไอ้โจ
เป็นชะโด ไป
โตไหม โตดิ
โอ้ย
จบเลย
ชะโดไปนะฮะ
ไอ้เหี้ยเปียกเลย
เป็นชะโดไปนะฮะ
เปียกเลย ไอ้โจ
เป็นชะโดยามเย็นนะฮะ
ไอ้เหี้ยมึงปล่อยของกูเถอะ อะไรวะทำไมไม่โดนปลามั่ง
โอ้โหหลุดพอดีเลย
เออ โอเค
กระป๋องบิ๊กบีฮะ กับปลาชะโดยามเย็น
โอ้
ปอมบิ๊กบีนะเป็นหนึ่งในเรื่องฮะทั้งช่อนทั้งชะโด
ได้มั่ง อยากได้มั่ง
รู้เรื่องไปหมดอย่างนี้ <coughs> ไปกันต่อ มันจะหมดเวลากระป๋อมบิ๊กบีนะเป็นหนึ่งนี่งานชะโดยามเย็นไปโอเค เยี่ยมครับ